บอ อ้าวตามคำขอนะคะช่วงนี้ตามคำขอค่ะ ซ้อเล็กเมืองสุพรรณกับลูกเปรมขอมาแล้วนะคะ สะอื้นบนรถทัวร์ แล้วอะไรอีก มองฟ้าน้ำตาซึม ได้บ่น้อง ได้บ่ อ่ะ สะอื้นบนรถทัวร์ มองฟ้าน้ำตาซึม พาดรักจากนักรบค่ะ มอบให้ลูกกอล์ฟด้วยนะคะ คิดอ้อมเอออังหาย มือต้องนั่งอุ้มหัว บนรถทัวร์ที่หมอ ชิดขีดบอดเศร้าหัวใจ อุ่น ขึ้นรถทัวร์ยังมีทาง ส่องเอาไม้สิคืนถิ่น เอาให้ ตอนน้องน้ำตาริน มีผู้สาวมาเกินทาง หล่นลืมน้องอยู่รถทัวร์ พี่ชาย เอ๋ย มอบให้ซ้อนเล็กกับลูกเปรมนะคะ ลูกแตงโมด้วยนะคะ ความเบาของอายว่ากลับบ่ได้อายมีปัญหา เมื่อบานผู้เดียวตลาดเอาสัญญาเลิกกันเลิกกัน หญิงที่รอคอยยังบ่อยสีหน้าดุดัน อ่อนอย่าไปคุยกับมันหญิงคนนี้นั้นไม่ดีอะไร หาเหตุผลลำบากเห็นเขาลากกันลงรถทัวร์ ไม่ได้ปวดที่ตัวแต่มันก็ต้องปวดใจ คิดฮอดบ้านสิไปเว้ากับแม่จังใด บัดแม่ถามว่าเขาไปใส่ เกิดอะไรจังบ่มาพร้อมกัน โอ้สากัน สา จ๋าเจ้าอย่ามาเสียกระทบกระทั่งยังดังเข้าใส่หู ตีตนแม่บ้านเจ้าแน่นั่นหัวเจ้ามาบอกมาขอผู้เฒ่ารอเต็มเฮือนสาวคำใดอาย ระหว่างทางกรุงเทพอีสานรถวิ่งทางนานผู้โดยสารหลับไป เบาะหน้าเบาะหลังก็หลับเหลือเบาะคนหน้า นั่งทรมานใจ ขณะคิดไป อดบ่ได้ให้สะอื้นออกมา หัวใจเพ สิให้แห้งแห้งก็บอกกล้าได้เพียงสะอื้นออกมา ก้มเอาหน้าซบเบาะรถทัวร์ ภายในรถทัวร์เปิดเพลงเศร้าเหมือนจะเยาะเย้ย ไม่น่าฟังเลยเปิดตอนนี้จอท้องฟ้า มัว ชีวิตมีควัน ได้หมอบทั้งหัว นั่งกุมหัวใจสะอื้นฝืนทนต่อไป รถแล่นไกลล้อรถตามถนนเพิ่มเอาความเร็วแล่นใส่ รถแห่งไกลใจแห่งอุกอังเอาบ่มีเจ้านางเคียงคืนชีวิตมันบ่ไต่บ่เกียง บ่เกียงบางเทื่อผู้ขาเกียเดียวนางมีหักถูกกับหลังพันษา หักผู้มี เจ้าของแล้ว มองฟ้าน้ำตาซึมค่ะ มอบให้ที่แพทตี แต่สิจบก็จบแล้วแพทเด้อลองใส่กันเด้อ เหลือบแลฟ้า หน้าผาวันนี้สีซึม ม่านฟ้าเป็นสีอึมครึมน้องหัวใจซึมเมื่อเมื่อมองฟ้า แฟนเคยสอนลอยหายไปกับรถผ้าป่าเศร้าแสนแงแนมเบิ่งฟ้าสาวบ้านนาน้ำตาตกใน คนรักแรมลางห่างไกลคนเศร้าเสียใจคือสาวน้อยบ้านนา แนมเบิ่งฟ้าสีลาแก้มเหลืองบ่ประเทืองคือตอนละเก่านานกลางปีสีสันฟ้าเคยข้ามงามสักความผิดหวังแหลมต้องหักน้องเศร้าเก่าสีเจ็บอันนี้ก็เจ็บใจเธอนี่ก็ย้อนพี่อำลาสาวบ้านนาเงาง่อยละจอยงอมน้ำอายอุกเอาหายหัวใจเจ็บแสบอายลิบแหลบตาละนัวแอบลีหนีหน้าหังหันโอคุณพี่โอคุณพี่ป้าให้น้องสะบันใจสั่นซึมเศร้านางนี่เหงาหัวใจบัดนี้ ตายลืมจอยหลงคอยพี่มาจอยมาจองคนก็ก็ทำเป็นหลงเป็นลืมสาวหน้าถึงตาเงียบลืมมองฟ้าที่ซึมและนางสะลึมสะลือคือได้อมกะโปลมพันเหลี่ยมและนั่งบ่เกียมหากเจ้าจึงแสนเศร้าสองสนช่วงต้นต้นตาละนอต้นต้นเป็นตาเสือตาโตมาตอนหลังให้ต้อมละปล่อยนางวางไว้นางมนให้ชนละในไหลอาบบ่ย่านบาปสละลืมมอมอายทำให้ห่วงหาโอคุณพี่โอคุณพี่นางนี่เงือกเบิ่งป่าละใจวีใจบ่ขึ้นหามอนน้ำหลังละควงเมา อาวงเออ ภาพรักจากนักรบค่ะ พี่จากไปรบไม่พบกันนานไม่มีข่าวสารเงียบงันหายไปหัวอกน่าลับแทบพังทลายเฝ้าคอยพี่ชายด้วยใจกังวลเฝ้าจ้องเจ้ามองก็ไม่มีคำตอบสัญญารักกรอบปลอบบางสักคนลองคิดว่าใจพี่คงงกงนลืมสาวคนจนที่ทนรอคอยนั่งหมดอะไรน้ำตาไหลตก นั่งหมดอะไรน้ำตาไหลตกที่คงโกหกจึงตกเป็นฝ่ายถอยเมื่อมีคนขอจึงตัดใจไม่คอยพาใจล่องลอยเข้าพิธีวิวาห์ก่อนงานกินดองลองต้องใจ วางตรงบันไดเดินด้วยน้ำตาก็คิดในใจว่าพี่คงไม่มาตาคงมีปัญญาอยู่ที่แนวชายแดนถึงวันวิวาห์รู้ว่าพี่กลับ โอ้โอ้ อยากร้องไห้โอ้เมื่อรู้ว่าพี่กลับแทบเป็นลมล้มพับกับฝ่ายผู้แทนอยากล้มวิวาตามที่ไปชายแดนก็ทำกันแฟนยามกำคืนฝืนใจหวนคิดขึ้นมายิ่งหายใจเศร้าน้ำตาเจ้าสาวก็พลันลินไหลไม่เคยคิดว่าพี่จะยังมีใจกลับมาดูใจแต่ไม่ทันเวลาน้องกล้าสาบานว่าไม่เคยลืมพี่ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าลืมสัญญาน้องจึงพลาดรักจากทหารต้นกล้าจำโบกมือลาทหารไทยแสนเดิม ขอให้เริ่ม ให้เริ่มกับสาวงามคนให ให้ตัดใจจากน้องขอร้องอย่าเกิดน้ำย้อนที่ซ้ำย้อนคอยที่สับสนความรักเงาสองคน ได้รับผล แต่ความแพ้ เพลงนี้ตั้งแต่เป็นสาวซ้ำน้อย เดี๋ยวนี้ก็เป็นสาวอยู่ดอกว่า สาวเฒ่า เฒ่ายังบ่ทันแล้วยังสิเฒ่าอีกอยู่ เออ